พี่ชายในที่สุดฉันก็หานายเจอ
ฮะ
เฮ้เฮ้เฮ้ยังดีนะที่ฉันออกกำลังกายนะแซนนี่มาครั้งที่สามแล้วนะที่ฉันเอามาตามหานายน่ะ
อืม เราอยู่ในฮอลแลนด์เหรอ
ใช่ก็นายเดินละเมออีกแล้วนะสิ
เออ ฉันไม่เคยเดินละเมอมาไกลขนาดนี้เลยฮะ สงสัยฉันคงต้องหนาวแน่ๆ ก็เลยคงมาทำให้ร่างกายอุ่นละมั้ง ครั้งหน้าเธอจะยืนอยู่ตรงมุมห้องแล้วกัน เพราะมันต้องเก้าสิบองศานะ นายรู้ไหม เฮ้อเฮ้อโทษทีนะ
มันไม่ตลกเลยนะแซนนี่มันเรื่องจริงจังนะ
ใจเย็นนะแพท เราตกลงกันแล้วว่าจะไม่ใช้กำลังไง และอีกอย่างฉันจำอะไรไม่ได้ นายลืมมาเหรอ
ฮ่อนายยังโชคดีนะที่ฉันพบทางแก้ปัญหาแล้วน่ะ
กระดิ่งเนี่ยนะ
ใช่กระดิ่งเนี่ยแหละอย่างน้อยก็ใช้จนกว่าเราจะแก้ปัญหาได้
โอ้ น้องชาย
เอาล่ะทีนี้ฉันจะรู้ว่านายจะละเมอออกไปตอนไหนและฉันก็ได้พานายกลับบ้านอย่างปลอดภัยยังไงล่ะ
เอานะ
อย่าทำมันอ่อนนะแซน
เออฉันไม่ทำหรอก
อย่างนั้นที่ฉันหมายถึง
ฉันไม่โทษหรอกนะ
อืม ฉันกังวลนะแซน อาทิตย์นี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะที่ฉันออกมาตามหานายน่ะฉันก็ไม่รู้ว่านายจะออกละเมอไปตอนไหนบ้างและไม่รู้ว่านายจะเจออะไรที่มันอันตรายบ้างหรือเปล่าฉันก็ต้องอยู่ด้วยนายก็รู้และฉันไม่รู้จะทำไงถ้าเกิด
ไม่เอาหน่าแพทฉันไม่เป็นไรฉันขอโทษนะที่ทำให้นายเป็นห่วงนะ
ฉันรู้ว่านายทำอะไรไม่ได้ไงและดังนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของฉันที่มาช่วยคอยมาคอยช่วยนายยังไงล่ะ
เฮ้ก็ใช่
ยังไงก็เธอแล้วก็ป้าก็เถอะนะ
เฮ้ยนายนี่เจ๋งจริงๆพาไปลัด
ฉันรู้นะฝันดีนะพี่ชาย